อาเปล่าวาง
นี่มายืนนี่
ไปอีกแล้ว
ไข่มาเทสครับ
ไข่ต้องผ่า
ไข่ขาว
คือหมอมีน้ำเหรอครับ
ไม่มี
เหลือแค่
ไข่ตุ๋น
ต้องผ่า
โบ๊ะลงไปถึงข้อนี้ก็
โบ๊ะ
เปิด เปิดกินในนั้นเลยก็ได้
ปลาสุกยัง
หั่นหมูไหม
ไม่ต้องหั่น
ไม่ต้องหั่นแล้ว
หั่นเถอะ
พอกินกินกินเล่นไป
เอาไหมไว้ตรงไหน
ไอ้สวยโลก
เอาตรงกลางแล้ว
ต้องไหนก็ได้
ตรงนี้ก่อน
กลางก็ได้
เอาปลาไป ปลาสองเปล่าคือปลา
กินเดี๋ยวไปตกมา
ผักกำฮัด
ว้าวว้าวว้าว
เออ
ชิ้นดึงมันแข็งนะขอบชีสเลยอ่ะแข็งไหมอืม
เอาปลากระป๋องมานะพี่บู
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไข่ให้กูพี่เปียกจริง
อ่ะเอาตามนี้เมนูมากสองเมนูแล้ว
จะตักออกกอครับก็ว่าได้
ตักออก
ตักออก
เอาหางนี่มาอันหนึ่งก็ได้อันหางไหนใส่อันไหนครับ
เดี๋ยวก็ได้ครับ
นี่แหละพี่
เอาสองชุดก็ได้
เอาไปถ่ายรูปถ่ายรูปเราตั้งนี่
ถ่ายตอน
วางใกล้ๆกับกับ
หมู
มีเจ้าหน้าที่แบบฝีมือเรา
ที่พูดแบบนั้นช่วยช่วยกันถ่ายเดี๋ยวพี่เขาช่วยเยอะนิดนึง
อ่านี่ไปจัดไว้ก่อน
อ่ะพี่บูมทำท่าจัด
เตรียมเสิร์ฟมาอีกชุดหนึ่งจานจานรอง
ก็เหมือนข้าวหลามสังขยาไงเอาข้าวแล้วหยอดใส่สังขยา
โอ้ไม่กะก็ได้ดังแคบแคบหรอ
จองครับ อันนี้ใครห้าม
ไข่ไหม้เด้อ
ไม่
มันสุกไหมบอล
ชอบกินไหมไง
มันสุกมากมันแข็งไง
นี่ผักกระป๋อง
มันโค้แล้วนั่น
เนาะต้องมาอีกหน่อยนี่ไปเลยนะ
โอเค
โอ้โหแม่งหอมว่ะ
บีบีแกถอดเหยียบรองเท้าไปก็เยียวรอง
ปลานี่มันจะหอมอย่างคือไม้ไผ่เนาะครับมันจะหอม
หั่นบ่นี่หั่นบ่
หอมเลยวะหอมเลยวะ
นิ่มน้อยสิ
คุณลองล้างมือไหม
หั่นก็ได้นะหั่นหั่นหมูเป็นชิ้นอ่ะห่อนะห่อ
ปลากระป๋อง
เอาผักชีโรยเลยชุ
ใครทำความนี่โกรธแย่เลยเนี่ยเอาอะไรมาได้ก็ไม่
เบ็ดเอาหมูไปหั่นให้หน่อยไหมเนี่ยสามสี่ชิ้น
มีดเล็กอยู่ไหน
เออมีดอยู่ไหนอะป๋า
มีดเล็กมีดเล็ก
ที่นั่นที่นั่นน่ะ
ลากไม้น่ะหน้าป๋าป๋า
ทำคำนี้ก็ได้โอ้ยทำหมูขายดีกว่า
หมูไม้ไผ่เปิดหน้ามองเลยไม่มีใครท
ก็
ต้มแซ่บข้าวหลามไอ้ต้มแซ่บ
คล้ายๆว่าไม่อะ
อ่าใส่ข้าวที่เห็นเลย
ต้องไปพักที่ลำธาร
ที่ก่อนนะครับ
สองชิ้นเดี๋ยวสองชิ้นเดี๋ยว
สวยงามมากอ่ะ
อืม
ไหนข้าวโบ๊ะละคะ
ยังยัง
ข้าวยังไม่แก่
ปลาปลาอย่าลืมปลา
เออปลายังไม่
เยี่ยม
ปลาลืมปลาสองตัว
เดี๋ยวนะครับ
หั่นบนนี้ได้ปะ
ใส่เจ้าที่ก่อนเด้อ
ล้างไหม
เฮ้ยลืมปลาชุติมาผสมครับ
ปลาปลาเดี๋ยวมันยก
น่าจะหุงข้าวสองกระบอกเนาะ
มีมีเล็กได้
ไม่เน้นข้าวค่ะ
ไม่เน้นข้าว
จับแก้ว
ถ่ายปลาดิ
เยอะนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเอาวางอันนี้ใส่อะไร
ใส่ข้าวกิน
ข้าวอ่ะ
พี่บูมหั่นหมูนะพี่บูม
สวยอยู่เนาะ
มีดกันอยู่ไหน
มีดอีกอันอยู่ไหน
อยู่ในถุง
เนี่ยนะข้างหลังอ่ะ